เมื่อคืนนอนหลับไหมคะ
ค่ะ
หลับค่ะ
สนิทเลยครับ
อ่ะงั้นขอถามเลยครับความรู้สึกวันนี้เลยครับมาถึงแล้ววันนี้วันของเรา
ก็เมื่อกี้ก่อนลงมาเราก็พูดกันบอกว่าในที่สุดเนาะก็ถึงวันนี้สักที
ใช
สัก่ทีหลังจากที่มีงานมั่นที่บ้านนะครับ แล้วก็ที่เลโคโม
ใช่แล้วค่ะ
คืองานแต่งแล้วก็ที่นี่ก็เรียกว่าเป็นงาน ฉล
ใช่ไหม
มา celebrate
องพิธีมงคล สมรสของเรานะครับครับผม
งานสวยมาก
ยังตื่น โอ้
บรรยายหน่อยได้ไหมคะว่าคอนเซปต์อะไรเป็นยังไง
ธีมยังไง
คือบอกก่อนเลยค่ะว่าคือ เราสองคนก็
ครับ
มีความที่ไม่เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าด้วยโจทย์ของเราก็คือพี่หมากอะชอบป่าค่ะ แล้วก็คิมอะชอบดอกไม้อะค่ะ
อืม
เขาก็เลยทาง Chic Planner ก็เลยแบบว่ารังสรรค์ให้ตรงเนี้ยจะเห็นว่าแบบวอลเปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นป่าหมดเลยอะค่ะ
ใช่
แต่ว่าก็จะมีความแบบหวานเข้าไปก็มีความเป็นคิม
ใช่แต่ตอนแรกนี่ไม่มีนะ
ก็ด้วยดอกไม้
ป่าสนนะเนี่ย <laughs> ไม่มีนะ
ตอนแรกไม่มีค่ะ
อ๋อแต่ว่าก็ด้วยความที่นั่นแหละผมอ่ะเป็นคน เป็นเชียงใหม่ไงด้วยความที่อยู่บนดอยชอบสีเขียวอะไรเงี้ยเขาก็รู้ใจเขาก็เลยเอามาเติมให้เป็นผนังอะไรเงี้ย
ใช่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรามาก
เป็นเรามากๆใช่ครับ
อืมเขาบอก
อืม
ใช้ดอกไม้เยอะมาก
ดอกไม้ของน้องคิมคือ1 ตัน import มาล้วนๆเลย
ไม่น่าพอนะครับ1 ตัน
ไม่โอ้ย
ๆ โอ้โห น่าจะเยอะมากค่ะอย่างที่เห็น
เยอะเยอะ
backdrop ข้างหน้านี่คือแบบแน่นไปด้วยดอกไม้จริงๆ จริงคิมยังว้าวเลยนะคะ เดินเข้ามาเมื่อกี้เพิ่งเห็นครั้งแรก
ใช่ตอนมันเสร็จ
ใช่เมื่อคืนมาถึงก็คือยังไม่เสร็จขนาดนี้อะค่ะ
จริง
เห็น
พอ
ๆอืม
ว่าดอกกุหลาบใช้เป็นหมื่นดอกเลย
เห็นแล้วมัน
โอ้โห น่าจะมากกว่านั้นนะคะ เนอะ
ใช่
ก็ต้องขอบคุณทาง Chic Planner นะคะ
Chic Planner ใช่ครับ
พี่กุ้งแล้วก็
เต็มที่มาก
พี่ก้องด้วยนะคะ
พี่กุ้งพี่ก้อง
ๆทำไมเน้นไปที่ดอกกุหลาบกับไฮเดรนเยียครับคิมมันมีความหมายอะไรไหมสำหรับคิม
คือจริงๆอะคิมชอบกุหลาบอยู่แล้ว อย่างที่เห็นว่าคิมก็ปลูกกุหลาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากได้ความแบบ pure อยากได้ความแบบ elegant อะไรอย่างเงี้ยกุหลาบสีขาวก็เลยเหมาะค่ะ แล้วก็มีไฮเดรนเยียสีขาว คืออยากให้งานเนี้ยเป็นสีขาวล้วนผสมไปกับ nature ก็คือความเป็นพี่หมากด้วยค่ะ
อ่า ครับ จริงๆธีมก็คือ close to nature นะฮะชื่อธีมของเรา
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ บางคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยมันคืออะไรธีมclose to nature แบบ
ใช่แบบเอ้ยต้องใส่อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใส่อะไรดีอะไรเงี้ยจริงๆมันคือสีอะไรก็ได้นั่นเองครับ
อืม
เออ
จริงๆมาจนถึงวันนี้แล้วยังตื่นเต้นไหมคะความรู้สึก
เอาจริงๆนะไม่ตื่นเต้นเลยจนกระทั่งเมื่อ
อืม
ใช่
คืนนะคะ
จนเมื่อวาน
จนเมื่อคืนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วจริงๆหรอ
ใช่
เรา
เพราะว่าเรา งานที่ต่างประเทศครับ คนเนี้ยเขาต้องทำอะไรทุกอย่างเอง แล้วก็รู้เรื่องทุกอย่างเองหมดเลยพอมาถึงงานที่ไทยอ่ะเราสบายไงเราก็แบบมีคนช่วยนู่นนี่เยอะครับผมก็ต้องขอบคุณผู้ช่วยเหลือทุกๆท่านนะครับผู้จัดการพี่สุพี่แพรทุกคนพี่ก้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ
ชุดราคาชุด
อืม
ชุด
ของคิมอีลิซ
เจ้าสาว
อ่าดีแซฟวันนี้สวย
ค่ะ
ยังไง
ก็
เป็นเจ้าหญิงเลย
อลิซาค่ะ อันนี้ก็
เป็นไงคะ
ชุดนี้
ชุด
คือตั้ง
มีแบบมีที่มามี story อะไรไหมคะต้องบิน
import มาจากไหนฮะคิม
มีครับ
ไปเลือกอ๋อเออค่ะหรือเปล่า
มีครับ จริง ๆ นี่คือชุดที่สองนะครับ ชุดแรกไม่ใส่ครับผม
<laughs>
เพราะว่า ไม่ถูกใจ
ไม่ใช่คือเราอะซื้อมาเป็นปีแล้วอะค่ะ
อ่าใช่ใช่
แล้วทีนี้เราก็ เข้าไปดูที่ร้านพี่เทนอีกรอบหนึ่งโซนคาบิดนะคะ
<laughs> แล้วมาเจอเนื้อคู่อีกตัวหนึ่ง
แล้วมาเจอคนนี้
อ่า
เมื่อ ประมาณเดือนที่แล้วค่ะ
อืม
เราก็เลยแบบ อันนี้ละกัน
เปลี่ยนดีกว่า
<laughs> เปลี่ยนดีกว่า
<laughs> อันนี้ละกันค่ะ
อีกตัวยังอยู่บนห้องอยู่เลยครับ
เจ้าบ่าวเห็นแล้วว่าไงบ้างฮะชุดนี้
<laughs> สวยมากครับ จริง ๆ ผมชอบชุดนี้ เราชอบชุดนี้
พี่หมากเลือกชุดนี้ค่ะ
ใช่ เห็นปุ๊บตอนไปลองก็คือแบบบีชุดนี้แหละ สมควรแล้ว
เหมือนในละครเลยไหมคะเปิดมาแล้วแบบสวยมากผมพันปลิวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ประมาณนั้นนะ จริง ๆ ก็เห็นแล้วแบบเขาเรียกว่าอะไร ถูกสเปค ถูกชะตาอะไรอย่างเงี้ย
ว้าย
ว้าว ใช่ป่ะ วันนั้นที่เขาไปอ่ะใช่ใช่
เออใช่
ทั้งคู่ทั้งคู่
นี่เหมือนตกหลุมรักอีกรอบอะค่ะ
ตกหลุมรักหลาย ๆ รอบครับ
เออ
เมื่อกี้ก็เห็นข้างบนก็อึ้งเหมือนกันว่าแบบโอ้โห พอแต่งเต็มแล้วก็แบบ เออ
เหมือนกันไม่เหมือนตอนเช้าเลยนะคะ
เอ๊ะนี่ใครเนี่ย
เออ
คิมเจ้าบ่าวหล่อไหม
นั่งจก ส้มตำ
แล้วเจ้าบ่าวหล่อ
คิมรีวิว
เจ้าบ่าวหล่อไหม
ไหมคะ
เจ้าบ่าวหน่อยพอเปิด
คิม
หล่อมากค่ะ
ประตูเป็นไง
หล่อมาก
หล่อมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
จริงๆเราสองคนแต่งงานมาที่เมืองนอกเลยเนาะ เรามีคำสัญญาอะไรให้กันบ้างอะฮะระหว่างเราสองคน
อ๋อที่ต่างประเทศนะครับ เราพูดวาวกันไปเนาะเราก็ให้คำมั่นสั่ญญาแบบ
ใช
จริง ๆ ก็ไม่ได้เจาะจงอะไรมาก แต่ว่าเราก็ตั้งใจไว้แล้วว่าก็จะดูแลกันและกันให้ดีที่สุดเนาะใช่ไหมแล้วก็จะเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันนะครับ
อืม
จะรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน
ใช่
ใช่
ค่ะ
คิมนะคิมนะ
ก็ <laughs> พูดไปเยอะมากเหมือนกันนะคะก็
เออ
จะมีคำหนึ่งที่แบบพี่ชายถามว่าแบบ ขอรู้หน่อยได้ไหมเพราะเขาต้องสปีดด้วยขอรู้หน่อยได้ไหมว่าตกหลุมรักพี่หมากตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
อืม
เออ มันนึกไม่ออกอะเพราะว่าแบบ
<laughs>
เราอยู่ด้วยกันมานาน
ถูกแล้วถูกแล้วก็ไม่เป็นไรหรอก
มันแบบอยู่ด้วยกันมานานจนแบบ
อ่า
จำไม่ได้แล้วค่ะว่าเราเริ่มรักเขาตอนไหนอะ แต่ว่ามัน จำได้แค่ moment ดีๆแล้วก็ เราเติบโตมาด้วยกันอยู่ในทุกช่วงชีวิตของกันและกัน แล้วก็อยากจะแบบเนี่ยแหละเขาก็คือแบบเหมือนบ้านของเราอะค่ะ
อืม
แล้วเราก็อยากจะเป็นบ้านของเขา
หมากฮะกับผู้ใหญ่ฝั่งคิมหมากได้ให้สัญญาอะไรกับพ่อกับแม่ฝั่งคิม
ก็จริงๆเราไม่ได้คุยเรื่องนี้กันมากมายแต่ว่าก็อย่างที่เคยได้พูดไปตลอดแล้วก็ได้ทำให้เห็นมาตลอดว่า สิ่งเหล่านั้นมันไม่ต้องพูดก็ได้เราก็กระทำเลยถูกไหมครับ เราก็จะนั่นแหละก็คือจะดูแลกันตลอดไปนั่นแหละครับ
การใช้ชีวิตสามีภรรยาที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะมีต้องปรับตัวอะไรยังไงไหมหรือว่าต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมกันไหม
โห <laughs> แทบไม่ต้องทำอะไรแล้วครับตอนเนี้ยจริงๆก็อย่างที่บอกไปเราคบกันมานานมากแล้วก็เรารู้สึกว่าเราเป็นครอบครัวเหมือนเป็นเพื่อนบางทีซึ่ง
ใช่
เรารับทุกอย่างกันได้หมดแล้วเนาะแล้วเราปรับกันมาสักพักหนึ่งแล้ว
คิมการทำหน้าที่ภรรยาเป็นไงบ้างคะ
<laughs> ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอะค่ะ
อืม
แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดและดีขึ้นขึ้นละกันค่ะ
คือทำเหมือนปกติเลยที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่กันมาใช่ไหมไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมพิเศษอาหารอะไรก็ทำกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ใช
ใช่ค่ะ
่
ก็จะมีบ้านเนี่ยแหละค่ะที่เพิ่งย้ายเข้าไปอยู่
ใช่
ก็เพิ่งจะ
ใช่
ได้นิ่งเนี่ยเนาะเพราะว่าช่วงเดือนตุลานี่คือย้ายทั้งเดือนเลยอะค่ะอืม
ใช่
มีแบบจัดเตรียมชงเตรียมชุดอะไรอย่างงี้ไว้ให้คุณสามีอะไรอย่างงี้เวลาไปทำงานชุดนอนอะไรอย่างงี้ไหมเหมือนเหมือนในละครเกาหลีไหม
เออ ผมตื่นก่อนตลอดเลยครับ ไม่แต่เขาอ่ะเขาจะผมรู้ว่าช่วงนี้เขาก็จะยุ่งๆเรื่องงานแต่งนี่แหละกลางคืนเขาจะแบบดู reference นู่นนี่ชุดหน้าผมแม้กระทั่งการงานเตรียมงานทุกอย่างเขาก็จะเป็นคนคุยกับทีมงานมากกว่าผมเออ
อืม
เออเออส่วนผมก็ออกไปทำงานครับผม
อืม อืมกับการที่หมากมีเตรียมอะไรให้ คุณภรรยาบ้างไหม
เตรียมอะไรไหม
เสิร์ฟอาหารบนเตียงอะไรอย่างงี้มีไหม
หมายถึงว่าดูแล
โอ้โห ไม่ขนาดนั้นจริงๆโอ้โหเราทำแบบนี้กันทุกวันอยู่แล้วตื่นเช้าลงมาเราก็ชงกาแฟให้กัน
ใช่
ใช่ไหมก็เตรียมเก็บบ้านอะไรด้วยกันแล้วก็ทำอย่างนี้อยู่แล้ว
เออ
ครับ
เหมือนเดิม
มันแตกต่างไหมฮะทั้งสองคนเคยรับบทเป็นสามีภรรยาในละครแล้วพอเป็นบทบาทของสามีภรรยาจริงๆในชีวิตจริงมันแตกต่างกันในละครไหม
แตกต่างไหม
แตกต่าง <laughs> แตกต่าง
เหรอ เขาว่าเออเออต่างต่างต่างจริงต่างจริงมันก็คงไม่ได้หวานเหมือนในละครแบบใหม่ๆอะเนาะเพราะว่า
ใช่
เราอยู่กันมานานแล้วเนาะเออเราก็คงแบบทำตัว ชินแล้วก็ มีกันและกันในทุกวันปกติในทุกวันอืม อืม
เบบีค่ะ
เอ่มคิดว่า อีกสัก2 ปีค่ะ
แต่ว่าเตรียมห้องไว้ให้แล้วเห็นบอกว่าเตรียมห้อง
ประมาณ
เตรียมห้อง
ไว้ให้แล้วเตรียมห้องไว้ให้ลูกแล้ว
เตรียมห้องไว้แล้วครับมั่นใจด้วย
เออ
มั่นใจมาก
มั่นใจว่าจะเป็นลูกชาย
มั่นใจเรื่องอะไรคะ
ไม่มั่นใจนะ
เรื่อง
เรื่องเพศเห
สาว
ลูกเรื่องเพศ
รอ
เออ
ไม่รู้จะหน้าแหกหรือเปล่า
คือยังไงคือเรา plan ไว้กี่คน
ก็ plan ไว้อยากมีกันคนเดียวเนาะตั้งใจไว้คนเดียวแหละแล้วก็ผมอะอยากได้ผู้ชายมากจะได้แบบเล่นเขาได้เต็มที่พาเขาไปเที่ยวป่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่นี่เขาก็คงอยากได้
ใช่ ค่ะ
คิมเออเอาลูกแต่งตัว
ลูกสาวจะได้แบบจับแต่งตัว
ใช่
อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
ปรากฏออกมาสองจ้ะ
เออสองไหมคะ
ต้องสองไหมหรือว่ายังไงฮะ
สองเลยไหมคะสองเลยทีเดียว
ไม่ไหวอะ
ไม่ไหว
แฝดแฝด
แต่แฝดแป๊บเดียวนะเอออย่าง
แปดเลยแปดเลย
ไม่ไหวเห็นเพื่อนแล้ว
มากกี้แป๊บเดียวเลย
เห็นเพื่อนแล้วท้อ ไม่ไหวอะค่ะอะถ้าจะมีก็ทีละคนแล้วกันแล้วก็สตาร์ทที่หนึ่งไปก่อนนะคะ
เออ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 ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ่า
งานละครงานละคร
ก็เดี๋ยวปีหน้าก็กลับมาเล่นเหมือนเดิมค่ะก็คงทำงานกันเหมือนเดิมเนาะปีหน้าแล้วก็
ครับ รับสี่เรื่องไปเลยปีหน้า
เที่ยวกัน
เออเที่ยวด้วยเที่ยวด้วย
ขอเที่ยวก่อน
เรายังมี plan ฮันนีมูนกันอีกไหมฮะเราสองคน
ใช่ใช่ มีครับมี
มีค่ะ
ตั้งใจจะไปที่ไหนฮะทริปนี้
แค่แหละ ก็เดือนมกราเนาะ
เรา ตั้งใจอันนี้เป็นทริปที่ผมอยากไปมานานแล้วแล้วก็อยากพาเขาไปด้วยก็เป็นทริป นิวซีแลนด์ ที่อยากไป
ไปแบบอันนี้จะเป็นฮันนีมูนของพี่หมากค่ะก็จะเป็นแบบ เที่ยวธรรมชาติขับรถอะไรอย่างเงี้ย
ผจญภัยนิดๆอะไรเงี้ยผจญภัยนิดๆพาไปลำบากนิดๆเนี่ย
ใช่แล้วเดี๋ยว เออ
แล้วฮันนีมูน
แล้วก็ฮันนีมูนของ
แล้วในของ
คิ
คิมอ่ะ
มอ่ะ
คิม
ของคิมคิดว่าจะ South of France ที่เอยประมาณเดือนแบบ June เดือนอะไร
July June July
June July อะไรอย่างเงี้ย
กรกฎา
ใช่ค่ะ
ที่ไหน
ถ้าไม่ติดอะไรอะนะถ้าไม่ติด
เซาท์แอฟริกา
South of France เอ่อ
ฝรั่งเศสครับแต่ว่าเป็นทางใต้อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
ฝรั่งเศสใต้ค่ะ
South of France อ๋อ South of France
ฟรานซ์เออใช่ใช่ใช่
เอา เอ๊ะ
อ๋อแปลเป็นไทยให้
ทุกคนก็งง
ไม่
ไง
เลยว่าเฟรน
แต่ เราไม่
อ๋ออ๋อ
เนี่ย
ได้ไปปั๊มน้องเหรอคะมันแบบดูสวีทดูแบบว่าเออแบบ
ขอโทษ
สอง
อะไรเงี้ย
ยังยังค่ะ
อยากอะ
ยังค่ะยัง
ทิ้ง ทำไมทิ้งระยะเวลานานจัง2 ปีเลยหลังจากมันแต่งแล้ว
ยังยัง
คือเรา ที่ผ่านมาเราทำงานค่อนข้างเยอะมากเยอะมากๆแล้วก็พอแต่งงานเราอยากจะใช้ชีวิตแบบสามีภรรยาให้เต็มที่ก่อน
อ๋อ
อืม
ก่อนที่จะมีแบบน้องแล้วก็อยากเที่ยวให้สุดๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรที่เพิ่งมาเริ่มทำให้กันตอนเป็นสามีภรรยาหรือว่าเปลี่ยนมาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหม
อู้
เริ่มทำเหรอ
เซ็นชื่ออะไรอย่างงี้มีเปลี่ยนไหมคะ
อ๋อหอมแก้ม
ฮะ ฮะ
หอมแก้มตอนตื่นนอน
ไม่แล้วปกติไม่ได้หอมเหรอคะหรือไม่
เขาจะแบบจะซีเรียสมากค่ะถ้าไม่หอมนี่คือแบบ
ใช่
ทำไมว่าเช้าไม่หอมอะไรอย่างเงี้ย
บางวันอะ คือจะดีดตัวขึ้นมาแล้วแบบอย่าเพิ่งออกจากห้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ ต้องหอมทุกวัน
คือตื่นมาต้องหอมแก้มกันหลังจากที่แต่งงานเป็นสามีภรรยาแล้วอะไรอย่างเงี้ยอุ้ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ติดติด ใช่ครับ ใช่
รีวิวให้ฟังได้ไหมคะตั้งแต่ได้ใช้ชีวิตเป็นแบบสามีภรรยาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกมันเป็นไงบ้าง
มันดีมากเลยอะค่ะ มันดีตรงที่แบบเราสามารถแบบทำอะไรก็ได้
อืม
แบบเปิดเผย
แล้วก็เปิดเผยอยู่แล้วนะ
เออ
จูบแบบเป็นร้อยเป็นพัน
อ๋อ
จูบยังไงอะจูบยังไงอะ
แบบงานที่โคโม่อะ
เออ
ทุกคนช็อก
เออ
แล้ววันนี้จะกี่พันจูบดีคะ
ก็แล้วแต่แรงเชียร์นะฮะ
เออ
เพราะที่นู่นเนี่ย
จูบเลยจูบเลย
อ้าว อ้าว
หนึ่งจูบก่อนตอนเช้า
เลยเหรอเลยเหรอ
เออ เราพี่หมากรีวิวคิมหน่อยค่ะเป็นไงบ้าง
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นยังไงครับผมว่าเขาดูแบบ เขาดูทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีอยู่แล้ว ครับผมจัดการวางแผนอะไรทุกอย่างได้ดีอยู่แล้วเรื่อง ระยะเวลาเรื่องการทำงานอะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นผมไม่ห่วงเขาเลย
อืม
สบายมากเลยใช่
อืม
แล้วใครล้างจานคะ
มา ค่ะ
<laughs> ยังล้างอยู่ยังล้างอยู่
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วน้องคิมขาววันนี้แบบจะได้แหวนเพิ่มไหมนะ
อืม
พอแล้วค่ะ
พอแล้ว
โอ
พอแล้วเนาะ
้ยแวววาว
อันนี้เป็นวง
เอาไว้อยู่กันไปอาจจะโตขึ้นอาจจะโตขึ้น
โต้ยเหรอ
ถ้าอยากได้ถ้าอยากได้
โตขึ้นทุกปี
โอ้
อยากได้
ย ป๋า
หลายกล้อง
อย่า
แต่วงวันนี้ที่ใส่คือวงโคโมป่ะคะหรือว่า
ใช่ค่ะ ก็คือวงแต่งงานเลยค่ะ
ชุดวันนี้มีกี่ชุดคะคิม
สามค่ะ
ค่ะ
มี reception อีกหนึ่ง
อืมแล้วก็ after อีกหนึ่งค่ะ
after วันนี้คือเต้นสุดเหวี่ยงไหมคะหรือไง
สุดๆไปเลยค่ะคือเราตั้งใจว่าเราอยากจะแบบ
อืม
celebrate กับทุกคนที่แบบ ไม่ได้ไปที่โคโมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นการแบบเฉลิมฉลองจริงๆกะจะปาร์ตี้ให้แบบ
อ่าฮะ
สุดๆไปเลย
อืม
<laughs> เหรอ
<laughs> ใช่
เซอร์ไพรส์เพียบไหมคะเซอร์ไพรส์เพียบกันไหมเอ่ย
โอเค เซอร์ไพรส์เหรอครับ เซอร์ไพรส์ใครดีล่ะ
ทั้งคู่แหละค่ะอะไร
นะ
มาเซอร์ไพรส์เหรอ เรียกว่าเซอร์ไพรส์ไหม
อะไรหรอ
มีอะไรเซอร์ไพรส์
อ๋อ
นะเนาะ
บอกได้
ฮะก็จะมีอะไรที่ ทุกคนยังไม่เคยเห็น
เออ
ยังไม่เคยเห็นใน IG มาก่อนละกันครับพูดอยู่ในงาน
อ่า
เออ
ครับผม
เกี่ยวกับคู่เราหรือคู่อื่น
เกี่ยวกับคู่เรา
คู่เรา
เนื้อ
คู่เราสิ
<laughs> คู่อื่น
เออ
นึกว่าจะมีคู่อื่น
เออ แล้วจะมีเซอร์ไพรส์อะไรต่อกันไหมวันนี้
ในงานนี้
อ๋อ
อืมต้องมีด้วยเหรอคะ
ไม่ไม่มีไม่น่ามีไม่น่ามี
โชว์เซอร์ไพรส์ให้น้องคิมจะหนึ่ง
อะไรอย่างงี้
อ
เพลงอะไรแบบเนี้ย
ื
วิดีโอ present
ม
เออ
เพลง
<laughs> จะร้องเพลงเหรอ
ไม่ได้เตรียมเลยไม่ได้เตรียมตัวเลยครับ
วันนี้น้ำตาจะมาอีกไหมครับหมาก
วันนี้คืออะไรจะเกิดก็ปล่อยให้เกิดครับผมวันนี้
เออ
น้ำตาจะมาอีก
เราปล่อยฟรี
ใช่ค่ะ
อืม
ในฐานะที่วันนี้หมากเป็นคนจัดงานเนาะคิมรู้สึกไงบ้างคะแบบ100%ให้แบบคนจัดงานเขากี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ
อือหือ
อืม ก็
ฮะ
<laughs> ก็ปีก็คือก็ช่วยๆกันเนี่ยแหละสรุปแล้วอ่ะ
เอาเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
ไม่ได้ปล่อยเลย
ก็คือก็ปล่อยให้พี่หมากคุยบ้างค่ะ อย่างเช่นแบบว่าเลือกเพลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะด้วยกันแล้วก็แบบ ธีมอะไรอย่างเงี้ยก็จะให้พี่หมากแบบเลือกอันนี้หรืออันนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็ไม่ฟังนะไม่ฟัง
ค่ะ
อ่ะ
<laughs> เขาก็ตัดสินใจอยู่ดี
อ๋อ
ไม่ไม่ก็
ไม่จ้าจ้าจ้า
<laughs> ด้วยความที่แบบคือเรามีกลุ่มหลายกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะใครว่างก็ตอบใครไม่ว่างก็ไม่ตอบแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกับตอนที่โคโมที่เป็นแบบ คิมคนเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ดีแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าต้องขอบคุณพี่กุ้ง Chic Planner มากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ก้องปิยะที่แบบ
อืม
ไม่ให้เราเครียดเลยอะค่ะคือจัดการทุกอย่างให้แบบเสร็จสรรพแล้วก็ผู้จัดการของเราพี่แพรพี่สุทุกคนคือหลังๆมานี้เขาไปประชุมกันเองเลยนะ
อืม
เจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ไป
เราไม่คุยแล้ว
<laughs> เจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ได้ไปประชุมเลย
เก็บตัวแล้วอืม
ใช่อะค่ะก็
พี่คิมคะเรื่องพร้อมเปลี่ยนนามสกุลเป็นสุภารัตน์หรือยังคะ
ดี
นามสกุล
เรื่องนามสกุลเรายังปรึกษา
ตอนยังใช้ชื่อ
เราเอาจริงๆเรายังปรึกษากันอยู่เลยเนาะว่าแบบจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนดีเพราะว่า
อืม
ทางบ้านนี้ก็แบบ เรียกว่ายังไงดีอะก็ยังอยากใช้อยู่นามสกุลนี้
คือ เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงเพราะว่าคิมมีพาสปอร์ตเยอรมันนะคะแล้วมันก็เลยแบบ
เดี๋ยวไปถามหมอดูก่อนนะครับไปถามหมอ <laughs> ถ้าเอาถามแล้ว
ต้องไปดู ถามแล้วถามแล้ว ใช่
หมอดูว่า
ถามแล้วได้คะแนนดีไหม
หมอดูว่าไงคะ
คะแนน100เท่าเดิม
เออ
อ่า
ไม่เปลี่ยน
แล้ว จดทะเบียน
เออเออ
จดทะเบียนไหมคะ
มาจดทะเบียนสมรสกันหรือยัง
จด ยังค่ะ
ยังครับยัง
วางแผนไว้ว่าปีหน้าค่ะ
อันนี้ก็ดู
ใช้นางหรือนางสาวคะ
ก่อน
นางสาว
ครับ
โอเคไหมคะ
เอาหมดแล้วเนาะ
เออ
อ่ะงั้นเดี๋ยวขอบคุณแฟน
เออ เออขอบคุณทุกคน
คนไทยที่ ขอบคุณที่
ใช่
อาจจะไม่ได้มาวันนี้
เป็นกำลังใจให้เรามาตลอด
ใช่ครับ
ก็ขอบคุณนะคะ
ก็ต้องขอบคุณ พี่ๆก่อนเลยครับผมที่แบบ
ใช่ขอบคุณมากค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรคอยบิวคอยให้กำลังใจคอยทำให้เรา ได้มีเวลาด้วยกันเยอะขึ้นนะต้องพูดอย่างนี้เนาะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆแฟนคลับนะครับขอบคุณพี่ๆทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เราสองคนได้มาเจอกันแล้วก็ได้มาเป็นเนื้อคู่ที่ดีต่อกันมากๆส่งเสริมกันมากๆเนาะขอบคุณมากๆครับ
ใช่ ใช่ ขอบคุณค่ะ
คิมล่ะคะ
คิมก็อย่างที่พี่หมากพูดแล้วก็อยากจะขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนที่แบบ คิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะคือเรามองว่า ทุกครั้งเวลาพี่หมากไปสัมภาษณ์ไปให้ข่าวอะไรอย่างเงี้ยคือ เรา เหมือนได้ฟังบางอย่างที่เขาอาจจะไม่ได้พูดกับเราตรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณที่พี่แบบจี้
คอยบิวอะคอยบิวนั่นแหละบิว
แล้วก็ <laughs> คอยบิว ให้พี่หมากแบบ พูดออกมาเยอะๆ <laughs> น่ารักดีค่ะ